วันนี้เราแวะมาไก่ยกครกอีกแล้ว คุณพ่อยืนรอคิวนะนี่ ได้คิวที่เท่าไหร่คุณพ่อ คิวที่ห้าเหรอ ขอต้อนรับสู่ไก่ยกครกพัทยานะจ๊ะเธอ ตอนนี้อยู่เวลาประมาณเกือบทุ่มหนึ่งนะคะ คนเยอะมากๆ คือเต็มทั้งวันนั่นแหละ เราต้องไปจองคิวก็จะมีให้เขียนตรงนู้นนะคะ ปากกาเขียนไว้รอคิว เราได้คิวที่ห้านะคะ แนะนำว่าจะมาต้องมาแต่เช้าเลย เปิดแต่ห้าโมงแล้วมาตั้งแต่สี่โมงครึ่งเลยนะ มารอปิดสี่ทุ่มนะจ๊ะ คนเยอะมาก แต่วันนี้อยากมากินก็เลยยอมรอ ปกติก็ไม่รอมากเท่าไหร่ ถ้าไม่มีโต๊ะก็จะไม่มานั่งเลย เพราะว่า <laughs> รอนาน <laughs> ไก่ยกครกพัทยา ชื่อดังนะคุณพ่อ ดูคุณพ่อรอนะคะ นี่ยืนรอกันหมดเลยนะคะ นี่ยืนรอยืนรอ แล้วถนนก็ทำทางนะ ช่วงนี้เพื่อนๆต้องมาต้องระวังนิดนึงนะ รถเยอะรถอะไรนะคะ นักท่องเที่ยวกำลังเข้ามาเยอะมาก โอเคจ้ะ